สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาตะลุยโคลิเซียมนะฮะ จะ แข่งแบบแชมเปี้ยนชิพมั้งที่เขาเรียก อ่ะฮะจำมาจากดิจิมอนแชมเปี้ยนชิพอะ อ่ะ เริ่มแรกก็จะสู้กับ เมกาดรามอนนะฮะ แบบ เป็นร่างสมบูรณ์อะ เหมือนกันแหละ ของเราก็เป็น เมทัลเกรมอนนะฮะ
負けないぞ。よーし、大丈夫？
เสียงดังไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอ้โห
その調子。
ผมเล่นกับเครื่องเล่นบนคอมนะ มันภาพมันก็เลยแบบไม่สมบูรณ์อะ เกม ใน โคลิเซียมชั้นที่ 20 นี้เขาจะจับเวลานะฮะ เวลาหมดเลือดใครเหลือน้อยที่สุดคนนั้นก็คือฝ่ายแพ้นะฮะ
いいぞ。
เราไม่ต้องเอาไอ้เลือดมันครับ ฆ่ามันเลย ให้เวลา1 นาทีไหมไม่รู้เหมือนกันเนาะ เอา โอ้แม่งกดผิดว่ะกดไม่ทัน เลือดเกือบหมดเลย
よし。
ไม่เป็นไรแค่นั้นไม่ระคายผิวน้อง จิ้งจกสีส้ม
やったな。
แต่ก่อนเรียกจิ้งจกสีเหลืองนะ ตอนนี้แม่งเปลี่ยนสีแล้ว ชนะฮะ ไม่ได้ฆ่ามันเพราะ skill เฮียนั่นแหละ ไทกะแม่งยกนิ้วโป้งกดไลค์ให้เลย เอาไวๆดิกูจะสู้ต่ออีก อ่ะ ครั้งนี้ก็จะเป็นมอนเซมอนนะฮะ ดูตาแม่ง ทำตากรีกๆด้วย จุย
行くよ。
ซัดมัน
よし。
เอาอีก
頼んだよ。
แม่งเทมเมอร์เสียงน่ารักว่ะ อามีงานมาเจออะไรกะ แม่งจีบเทมเมอร์ดีกว่าแม่งมันมีระบบจีบปะในเกมนี้ แม่งมันมีจีบเทมเมอร์เปล่าแต่เดินไม่ได้แม่งอยากจีบเทมเมอร์
やってみな。
よし。
เห็นเสียงน่ารักแม่งเชียร์หมดทุกคนเลย
やったな。よし。
สมหน้า อ่ะ นี่ก็ตัวสุดท้ายนะฮะ จะเป็นตัวอะไร ต้องดูนะฮะ ตัวอะไรวะ แอนเจลวูมอน ไอตัวชอบหัวเราะเยาะจำได้
よし。
ดูหัวเราะอีกแล้วหัวเราะแล้วก็บินขึ้นไป ปล่อยลำแสงที่อะไรไม่รู้ มันมีทั้งสองท่ามีท่าเดียว
その調子。
หัวเราะเหี้ยอะไรหนาวะเร็วๆ